พี่มื้อนี้พี่น้องเอ้ย เฮ็ดงานพุ้น นี่ก็ค่ำแล้ว งานหลายอย่าง นี่ตัดหญ้าหน้าบ้านพี่น้อง เบิ่งพุ้น ก้อนเมฆก้อนฝน ฝนก็สิมาแล้วพี่น้องเอ้ย พุ้นนะ นี่แหละค่ะ งานแต่ละมื้อ โทษเด้อค่ะ เวียง ฝนตก ฝนตก ต้องฟ้าวถอยเข้าบ้านค่ะ ไปงานอย่างอื่นมีอีกเยอะแยะค่ะ ต้องตัดต้องแต่งเด้อพี่น้อง บ่แม่นหยัง มันรกเนาะ หน้าบ้าน เก็บกวาดใบมงใบไม้นำเด้อนี่พี่น้อง คันบ่เก็บบ่ได้ ฝนตกมาเนาะ จะไปเฮ็ดเป็นปุ๋ยต่อค่ะนี่ บ่ได้เอาไปทิ้งเนาะค่ะ ไปเป็นปุ๋ยใส่โคนต้นไม้ต่อเนาะค่ะเนาะ นี่ก็อีกงานอันหนึ่ง ที่ฟ้าวเฮ็ดฟ้าวแล้วเนาะพี่น้อง เป็นฮ้าน สิเฮ็ดฮ้านหยัง สิเอาไว้ถ้าปลูกอันผักเนาะค่ะเนาะ ใส่กระถาง กระถางเรามีเยอะ อุ้ยมด โทษที กระถางเรามีเยอะ เราก็เลยเฮ็ดฮ้านนี่ขึ้นมาเนาะค่ะเนาะ เพื่อที่จะปลูกผักลงในกระถาง เสร็จแล้วเราก็จะยกขึ้นมาไว้แบบนี้ค่ะเนาะ อันนี้กระถางแรกที่เราปลูกเนาะ เห็นบ่คะ ช่วงที่ลงคลิปไปเหมือนจะไม่รอด แต่ก็รอดอยู่เด้อค่ะ แล้วเราก็เอามาไว้บนนี้เนาะ นี่แหละค่ะ งานแต่ละมื้อนะ ต้องเฮ็ดค่ะ บ่เฮ็ดบ่ได้ บ้านเราเนาะ ในรั้วในสวนอีกอย่างหนึ่ง เราก็มีแบบว่าปลูกไว้บนนี้ เราเก็บ โอ๊ย โทษทีแล้วค่ะ ฝนตก ฝนรินมาแล้วเนาะ เข้าบ้านค่ะ เข้าบ้านมีงานต่ออีกค่ะ นี่ก็อีกอันนึงค่ะ ตอนขึ้นไลฟ์เราก็ทำไปแล้วเนาะ อันนี้ก็คือว่าจินึ่งค่ะ ทีนี้ฝนลงเม็ดพี่น้องนะ ก็เลยคิดว่าเอาไว้นึ่งพรุ่งนี้เนาะ เอาไว้นึ่งมื้ออื่น ว่าเสียบ่ บ่เสียดอกค่ะ เพราะว่าเราปั่นหมาดแล้ว เราใส่ตู้เย็นไว้ มื้ออื่นค่อยสินึ่งเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเตาถ่านหรือเตาฟืนเฮามันอยู่ด้านนอก บ่มีหลังคา ก็เลยบ่สามารถที่จะนึ่งได้เนาะ ถ้ามาใส่แก๊สนี่ โอ้ เปลืองพี่น้อง เอาไว้นึ่งมื้ออื่น เก็บใส่ตู้เย็น ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ บ๊ายบายค่ะ